นายกโพสต์ข้อความสุดเศร้า เหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษานักเรียน โพสต์แล้ว ในฐานะแม่ รัฐบาล จากเหตุการณ์สะเทือนใจไฟไหม้รถบัสที่กำลังพาเด็กนักเรียนไปทัศนศึกษา เหตุเกิดบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย ล่าสุดแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ดิฉันทราบถึงเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสจากอุทัยธานี ที่โดยสารนักเรียนเข้ามาทัศนศึกษาในกรุงเทพ และเกิดอุบัติเหตุบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ในฐานะแม่ดิฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ในฐานะรัฐบาลได้สั่งการให้ท่านอนุทิน ท่านสุริยะ และท่านซาบีดา ลงไปยังพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวเองแล้ว โดยรัฐบาลจะดูแลค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล และเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะ